สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาจัด tier list ตัวละครใน patch 2.1 กันเพราะตัวละครแบนเนี่ยก็ได้เข้ามาสักพักแล้วเราได้ไปลองเล่นแล้วก็ได้พอรู้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีความเก่งอยู่ที่ประมาณไหนกันแล้ว แล้วก็บวกกับใน patch 2.1 เนี่ยมันมีคอนเทนต์ในเกมใหม่เข้ามาก็คือคอนเทนต์ในเกมที่เราเนี่ยต้องไปเคลียร์เรือนะครับจะมี 12 ด่านเหมือนกับหอคอยอันเก่าเลยนะเราก็จะมาดูกันว่าตัวละครใน patch 2.1 เนี่ยมันมีตัวละครตัวไหนที่จะดีพออยู่ใน rank S บ้างหรือเปล่าเพราะว่าผู้เล่นใหม่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วกำลังมองหาตัวละครที่เก่งทั้ง 2 โหมดในการเอามาแบก ID มันจะมีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง หรือว่าต้องการเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเราเติมเองเนี่ย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdomtopup.com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ wisdom top up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย ก่อนที่จะไปดูการจัด tier list เนี่ยผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมว่า tier list นี้เนี่ยมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เพราะผมก็มีทุกตัวละคร แล้วก็ได้นำไปลองเล่นก่อนนำมาจัด tier list นะครับและการจัด tier list ความเก่งของตัวละครในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นวน rotation แบบปกติเลยนะ ไม่ได้มีการ quick swap สลับตัวไปสลับตัวมาอะไรแบบนี้ ที่ต้องบอกแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเกมนี้นะครับถ้าเราเล่น quick swap เป็นเนี่ยบางตัวละครมันจะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับจะเก่งกว่าเราเล่นปกติเยอะเลยนะผมต้องบอกไว้ก่อนว่า tier list นี้ไม่ใช่สำหรับการเล่นแบบ quick swap นะครับจะเป็นการเล่นแบบปกติ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจัด tier list กันเลยดีกว่านะครับไปที่ตำแหน่ง MainDPS กันก่อนตัวละครแรก Jinhsi ผมจะให้ที่ rank A โหมดหอคอยอันเก่ายังเก่งอยู่นะครับแต่ว่าโหมดหอคอยอันใหม่เนี่ยจะมีปัญหาในการเจอมอนหมู่นะครับเพราะว่าเวลาที่เราทำการ skill E แบบพิเศษไปแล้วเนี่ยเราจะเจอมอนที่มันแว้นไปมุมสักตัวหนึ่งแล้วเราก็ skill E ไม่โดนนะครับมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เจอปัญหาในการเคลียร์มอนหมู่มากๆ แต่ก็ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้นะครับผมก็เลยให้มาที่ rank A นะ ปัญหาตรงนี้อาจจะแก้ได้ถ้าเราแพ็กมอนเป็นนะครับแต่ว่ามอนเกมนี้เนี่ยบางตัวมันก็แว้นจริงๆนะครับมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เจอมอนหมู่แล้วไม่ได้เก่งเหมือนกับตัวละครที่ควรจะอยู่ใน rank S นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปที่ควรอยู่ใน rank S ของ tier list ใน patch 2.1 กันบ้าง นั่นก็คือตัวละครคาเมเลีย ในโหมดหอคอยอันเก่าก็จบได้สบายๆเหมือนกับท่านเจ้าเมืองเลยนะครับแต่ว่าจะดีกว่าท่านเจ้าเมืองในโหมดหอคอยอันใหม่เพราะว่าตัวละครตัวนี้ AOE ค่อนข้างกว้างไม่ว่าจะเป็น ulti หรือว่า skill E แบบพิเศษ แล้วก็มีความสามารถในการตีธรรมดาที่เป็นวงกว้างนะครับจากท่าหมุนของเขานะ มันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้ขึ้นมาอยู่ใน rank S ของ tier list patch 2.1 นะครับ ต่อไปจีหยานตัวละครตัวนี้ผมให้ที่ rank A นะครับ ก็จะเป็นกรณีเดียวกันกับตัวละครอย่างท่านเจ้าเมืองเลยนะ ที่เก่งในโหมดใดโหมดหนึ่งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอีกโหมดหนึ่งเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ซึ่งตัวละครอย่างนายพลเนี่ยมันก็เก่งในโหมดหอคอยอันใหม่มากๆในการเจอมอนหมู่นะครับ แต่กลับกันในโหมดหอคอยอันเก่าเนี่ยจะทำเวลาในการจบหอได้ไม่ดีเท่าคาเมเลีย แล้วก็ท่านเจ้าเมือง ต่อไปตัวละครอย่างเซียงหลี่เหยานะครับเก่งทั้งการเจอมอนหมู่แล้วก็มอนเดี่ยว แต่ว่าเรื่อง damage อาจจะไม่แรงเท่าคาเมเลีย ผมก็เลยไม่ได้ดันให้ขึ้น rank S ต่อไปฟีบี้ให้ที่ rank B นะครับโหมดหอคอยอันเก่าเก่งมากแต่ว่าโหมดหอคอยอันใหม่ทำเวลาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะเราต้องตีครบ 3 ครั้งซึ่งมันนานมากๆ แล้วก็ damage ที่เราตีแบบพิเศษตรงนี้เนี่ยมันจะแรงไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับ Spectral Fossil ที่มอนมันติดอยู่บนหัวด้วยนะครับแต่การที่เราไปเจอมอนที่มันมาเป็น wave wave เนี่ยมันจะทำให้มอนพวกนั้นนะครับไม่มี stack บนหัวเลยนะมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้ damage เบาลงไปอีกนะครับเพราะงั้นก็ให้ที่ rank B แล้วกันโหมดหอคอยอันเก่ายังคงเก่งอยู่นะครับแต่ว่าโหมดหอคอยอันใหม่ยังคงด้อยกว่าพวกตัวละครอย่างท่านเจ้าเมืองจีหยานแล้วก็เซียงหลี่เหยาอยู่ต่อไป Carlotta ก็เอาไปที่ rank B เลยนะครับกรณีเดียวกันกับฟีบี้ก็คือเจอมอนหมู่เล่นยากมากๆเลยนะครับยิ่ง Carlotta skill ulti มันโจมตีเป็น AOE ก็จริงแต่ว่าวงแคบมากๆต่อไปโลเวอร์ธาตุมืดผมก็ให้ที่ rank B เหมือนกันนะครับส่วนคาวชาโลกับตัวละครอย่างเจ้าสิงโตตัวนี้ก็เอาไปที่ rank D เลยและการเล่นยากเล่นลำบากมากๆ damage ไม่ค่อยถึงใน patch ปัจจุบันแล้วส่วนน้องอังโกหรือว่าน้องเอ็นคอร์เนี่ยผมก็ใช้ที่ rank B แล้วกันนะครับความสามารถก็พอๆกับตัวละครโลเวอร์นะหอคอยอันเก่าเนี่ยเคลียร์ได้แต่ว่าไปเล่นหอคอยอันใหม่จะลำบากนิดหนึ่งนะครับไปใช้พวกตัวละครใน rank A กับ rank S เนี่ยจะจบได้ง่ายกว่าส่วนตัวละครฉางลี่ผมให้ที่ rank A แล้วกันนะครับเป็นตัวละครที่มี AOE หลาย skill เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ulti การระเบิด stack แล้วก็การใช้ skill E ซึ่งกดได้ถึง 2 ครั้งเพราะงั้นการเอาไปเล่นในโหมดหอคอยอันใหม่เนี่ยก็เล่นได้แต่ว่าไม่ได้ทำเวลาได้ไวเหมือนตัวละครคาเมเลียแล้วก็เล่นได้ง่ายเหมือนตัวละครคาเมเลียนะต่อไปไปที่ตำแหน่ง SupDPS กันไปเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรก Roccia ผมให้ที่ rank S เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์หอคอยอันเก่าแล้วก็การเคลียร์หอคอยอันใหม่เนี่ยทำได้สบายมากๆคือถ้ามีตัวละคร Roccia ในการ sup ในโหมดหอคอยอันใหม่เนี่ยก็การันตีได้เลยว่าในห้องนั้นเนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้ทุก wave แน่นอนนะส่วนโหมดหอคอยอันเก่าเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับถึงแม้ว่าตัวละครตัวนี้จะเก็บเกรดสู้สารหัวไม่ได้แต่ถ้าไปเทียบกับตัวละคร SupDPS ทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันเก็บเกรดได้ไวกว่ามากๆเลยนะมันก็เลยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับใน patch 2.1 ซึ่งผมเชื่อว่าใครที่ข้ามตัวละครตัวนี้ไปก็น่าจะมีเสียดายกันบ้างเลยครับต่อไปตัวละครอย่างเจอจื้อเนี่ยหอคอยอันเก่าเก่งมากแต่ว่าหอคอยอันใหม่ไม่ไหวนะครับเอาไปที่ rank B แล้วกันนะเพราะถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการทำ damage นอกสนามแต่ว่าจะโจมตีเพียงแค่เป้าหมายรายเดี่ยวเท่านั้นนะครับต่อไปยินหลินตัวละครตัวนี้ผมให้ที่ rank A แล้วกันนะครับเจอมอนหมู่เนี่ยดีกว่าตัวละครอย่างเจอจื้อหน่อยนะครับแต่ว่าการเจอมอนที่มันมาหลายๆ wave mark หายไปมันก็ไม่ทำ damage นอกสนามแล้วผมก็เลยให้ตัวละครตัวนี้ที่ rank A แล้วกันนะครับไม่ได้เก่งเหมือนกับตัวละครอย่าง Roccia นะเพราะ Roccia ถึงแม้ว่าจะออกนอกสนามไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถรวบมอนได้อยู่นะครับจากการกด skill T ของตัวละครตัวถัดไปที่เล่นอยู่นะต่อไปแบนนะครับแบนเป็นตัวละคร sup DPS ที่ไม่มีการรวบให้นอกสนามแล้วก็ทำ damage นอกสนามนะครับแต่ว่าตอนอยู่ในรอบการเล่นของเขาเนี่ยก็มี damage จากการทิ้งสมอเพราะฉะนั้นผมก็จะให้ที่ rank B แล้วกันนะครับ ยังเจอมอนหมู่ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่แต่พอนำมาเล่นได้นะครับเป็น B ที่เกือบจะขึ้น A ครับถ้าเกิดว่าเราไม่มียินหลินก็ใช้ตัวละครตัวนี้อีกห้องหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าในห้องแรกเนี่ยเราน่าจะใช้ Roccia กันอยู่แล้วนะครับในห้องต่อไปก็ต้องเลือกพวกยินหลินไม่ก็ตัวละครอย่างแบนแล้วก็ตัวละครอย่างเจอจือนะถ้า3ตัวนี้ผมให้ยินหลินที่1นะครับผมแบนที่2แล้วก็เจอจือเป็นอันดับที่3เลยอันนี้ในโหมดหอคอยอันใหม่นะครับมากันที่ Rover ธาตุแสงนะในโหมดหอคอยอันเก่าก็สามารถเอามาซับตัวละครฟรีบี้เคลียร์ได้สบายๆส่วนโหมดหอคอยอันใหม่ผมมองว่าเฉยๆมากๆเลยนะครับไปใช้ตัวละครที่ผมบอกจะดีกว่านะหรือไม่ก็ตัวละครสีดาวสารหัวดีกว่านะครับแต่ว่าใน tier list อันนี้ผมอาจจะไม่ได้จัดตัวละครสีดาวเข้ามาไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปทีนี้เราก็ไปกันที่ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่ง support ซึ่งมีเพียงแค่3ตัวในเกมตอนนี้ที่เป็นระดับ5ดาวนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเวอรีนาผมให้ A เลยนะส่วนตัวต่อไปชอนคิปเปอร์ผมให้ S นะครับผมส่วนตัวละครอย่าง Jinhsi ถ้าเกิดว่าใครต้องการเอามาเป็นตำแหน่ง support จริงๆเนี่ยผมให้ที่ rank B เลยแล้วกันนะครับมันค่อนข้างช้ามากๆในการเก็บเกรดแล้วก็การ heal การสร้างโลกก็ช้านะครับมันเสียเวลามากๆยิ่งในหอคอยอันใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าไปใช้พวกตัวละครสีดาวผมคิดว่าน่าจะดีกว่าหรือไม่ก็ไม่ต้องใส่ตัวละครตัวนี้มาเลยไปใส่พวกตัวละคร damage อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเคลียร์ได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำนะนี่ก็จะเป็นหน้าตา tier list ตัวละครใน patch 2.1 จากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับก็มีการแอบ spoil เล็กน้อยแล้วกันเผื่อว่าใครที่ไม่ได้ตาม leak ผมก็จะขอ spoil ว่าตัวละครที่อยู่ใน tier S ของผมนะครับใน patch หน้าเนี่ยจะมี rerun มาถึง2ตัวละครเลยนะตัวแรกก็จะเป็นคาเมเลียนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวละครเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างชอคีเปอร์บอกได้เลยว่าถ้าใครที่ยังไม่มีทั้ง2ตัวเนี่ยผมแนะนำว่าให้จัดมาทั้ง2ตัวเลยนะหรือว่าถ้าเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็จะเชียร์เป็นคาเมเลียมากกว่าชอคีเปอร์นะเพราะว่าตัวละครคาเมเลียเนี่ยมันเป็นตัว damage ที่จะช่วยเราจบหอคอยทั้ง2หอคอยได้แบบสบายมากๆส่วนตัวละครชอนคีเปอร์เนี่ยถ้าไม่มีสามารถไปใช้เวเลน่าหรือว่าพวกตัวละครสีดาวอย่างไปจือพอแทนที่ได้อยู่นะครับแต่ถ้ามีงบจัดทั้ง2ตัวได้จะยิ่งดีมากๆแต่เราก็ต้องระวังตัวละครอย่างอาเจแมงกะพรุนด้วยนะครับเพราะไม่รู้ว่าความสามารถของอาเจจะโหดขนาดไหนดีไม่ดีอาจจะเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมให้ขึ้นมา rank S ก็ได้นะบอกได้เลยว่า patch 2.2 เนี่ยมีแต่ตัวละครตึงๆรอเราอยู่ทั้งนั้นเลยเก็บเพชรเก็บตั๋วกันเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับส่วนตัวคลิปนี้ผมก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ